สวัสดีครับ คลิปนี้ครับก็จะเป็น part ต่อเรื่องของ Basic Forex นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องของ Risk Reward Ratio ไปแล้ว การเรียกชื่อคู่สกุลเงินแล้ว แล้วก็คู่สกุลเงินที่นิยมเทรดถูกต้องไหมครับ หรือการ Money Management การบริหารความเสี่ยง การวางความเสี่ยงยังไงนะครับ เนาะเรียนไปแล้ว ส่วนคลิปนี้จะเป็นในเรื่องของโครงสร้างราคานะครับว่าตลาดเนี่ยที่เราจะเทรดเนี่ยหรือเข้าไปเทรดเนี่ยมีการเคลื่อนไหวยังไงบ้างหรือรูปแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ตลาดขาขึ้นอ่าตลาดขาขึ้น ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า bullish trend นะครับ bullish หรือตลาด bullish นะครับ ซึ่งสังเกตได้จากการที่ low นะครับ บริเวณนี้กับ low นี้เกิดการยกตัวขึ้น บริเวณนี้เขาจะเรียกว่า higher low นะครับ ส่วนด้านบนเขาจะเขียนตัวย่อๆว่าตัว H หรือ higher high นะครับ หรือจะเป็นสองตัว สอง H ก็ได้แบบนี้ higher high อันนี้จะเป็น high low นะครับ higher low นะครับ ซึ่งมีตลาดขาขึ้นแบบนี้นะครับ สังเกตง่ายๆ อย่างที่บอก low เกิดการยกตัวขึ้น และ high เนี่ยเกิดการทำ high ใหม่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ อ่ะอันนี้คือการเกิด up trend และทีนี้มีตลาดหนึ่งครับ เขาเรียกว่าตลาด sideway นะครับ sideway นะครับ หรือตลาดออกข้างนะครับ จริงๆ sideway เนี่ยมีอยู่ประมาณสามรูปแบบนะครับ sideway ออกข้างปกติทั่วไป แล้วก็มี sideway up sideway up เป็นยังไง ก็คือจะเป็น sideway ออกข้างแบบนี้แหละ แต่จะมีการยก low ขึ้นเหมือน up trend แต่จะมีการย่อที่ค่อนข้างรุนแรงกว่า เพราะว่าถ้าเป็น up trend เนี่ย การย่อของกราฟ หรือกราฟที่สวนสวนขาขึ้นเนี่ย เขาจะมีการย่อลงที่น้อยนะครับ อันนี้จะย่อเยอะหน่อยนะครับ เขาจะเรียกว่า sideway up นะครับ แล้วก็มี sideway down นะครับ เป็นเหมือน sideway เหมือนกันครับ แต่เป็นลักษณะที่เลื้อยลงมานะครับ เป็นกรอบเลื้อยลงมานะครับ เขาเรียกว่า sideway down ครับ อันนี้ sideway up sideway down อ่า นะครับ ทีนี้ มีอีกตลาดหนึ่งเรียกว่าตลาดขาลงหรือเขาเรียกว่า bearish trend นะครับ หรือตลาดขาลง นะครับ สังเกตยังไง สังเกตว่า lower high ตรงนี้ lower high ก็คือหัวของคลื่นนะครับ ของคลื่นกราฟจะมีการกดลงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า lower low ครับ lower low นะครับ แบบนี้มีอยู่ประมาณ ห้า ลักษณะโครงสร้างที่เราจะต้องไปเจอ ในตลาดนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างแยกบ้าง up trend นะครับ up trend เนี่ยก็คือตลาดขาขึ้น สังเกตโลนะครับ โลที่หนึ่ง โลที่สอง โลที่สาม โลที่สี่ โลที่ห้า โลที่หก นะครับ มีการยกตัวขึ้นเห็นไหมครับ อ่า อันนี้คือ หัวขึ้นของเขาถูกต้องไหมครับ เห็นไหมครับ จะมีการยกตัวขึ้นเช่นกัน อ่า อันนี้เรียกว่า up trend หรือตลาดขาขึ้นนะครับ วิธีการตีกราฟขาขึ้นก็คือเขาจะจะตีจากด้านล่างของคลื่นนะครับ จะไม่ตี หัวของคลื่นนะครับ อืม ตีด้านล่างของคลื่นนะ และ downtrend downtrend เนี่ย จะตีหัวของคลื่น high ที่หนึ่ง high ที่สอง high ที่สาม high ที่สี่ high ที่ห้า high ที่หก high ที่เจ็ด นะครับ สังเกตจาก high ของคลื่นที่หรือหัวของคลื่นนะครับ ที่มันกดตัวลง อันนี้เรียกว่า downtrend หรือตลาดขาลงนั่นเอง อ่า ครับ คลื่นที่แปดเกิดการหลุด นะครับ เกิดการหลุด ตรงนี้จะเริ่มเปลี่ยนโครงสร้างแล้วครับ ไปอีกรูปแบบหนึ่งที่กราฟจะไปนะครับ ซึ่งไม่รู้เหมือนกัน อ่า อันนี้คือ ขาลงแล้วก็ วิธีการตีคลื่นขาลงนะครับ ตีจากหัว ของคลื่นลงไป ทีนี้ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับ เรื่องของ New หรือว่าข่าวนั่นเองนะครับ เพราะว่าในการเทรดตลาด Forex ครับ จะมีทั้งปัจจัย ภายใน และภายนอกนะครับ ปัจจัยภายในและภายนอก ปัจจัยภายในคืออะไร พวกโครงสร้างราคา พวก เอ่อ ที่เกิดกับราคาต่างๆ ภายนอกเนี่ย จำพวกข่าว ข่าวในตารางนะครับ มีข่าวในตาราง ข่าวนอกตาราง ข่าวในตารางคือข่าวที่ อยู่ในเว็บไซต์ investing dot com ที่ผมเอามาให้ แล้วก็ Forex Factory นะครับ ในช่วงนี้ปลายปีมักจะเจอบางทีเช็คใน investing dot com มี แต่เช็คใน Forex Factory ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ข่าวบางข่าวถ้าเช็คแล้วไม่ตรงกันอ่ะอาจจะเรียกได้ว่า อาจจะโดนเอาออกจากตารางไป นั่นเอง ซึ่งเวลาเราเวลาเราเช็ค เช็คสองเว็บไซต์นะครับอืม ยกตัวอย่างเช่นช่วงปลายปลายปีจะเกิดค่อนข้างบ่อยในกรณีแบบนี้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าเทรดเช็คข่าวให้ดีด้วยนะครับ ทีนี้ เรื่องกราฟไปแล้ว movement ต่างๆว่าเอ้ยเขาจะวิ่งยังไง ในครั้งนี้เรามาลองวิเคราะห์คร่าวๆแบบพื้นฐานดูว่า วิเคราะห์แบบ Multi Time Frame Multi Time Frame คือการวิเคราะห์ใช้ Time Frame เวลาหรือช่วงเวลาหลายๆช่วงเวลามาผสมกัน ใช้ในการดูแนวโน้มหลักแนวโน้มรองและแนวโน้มย่อยนั่นเอง ทีนี้ความสำคัญของ Time Frame มัน ขึ้นอยู่กับยังไงอ่ะ Time Frame ใหญ่ผมให้เปรียบเสมือนรถบรรทุก Time Frame ระยะกลางเปรียบเสมือนรถยนต์ Time Frame เล็กเปรียบเสมือนรถมอเตอร์ไซค์ เห็นไหมครับ ซึ่ง เวลาเราวิเคราะห์เราควรที่จะวิเคราะห์ Time Frame ใหญ่ ไปหา Time Frame เล็ก เสมอ เพราะ Time Frame ใหญ่จะเป็นตัวควบคุมทิศทาง Time Frame เล็กเช่นกันนะครับ แต่ Time Frame ใหญ่ไม่สามารถที่จะ หาจุดเข้าเทรดได้ครับ อืม เป็นไงไปดูกัน เรามาลองดูก่อนว่าแนวโน้มหลักแนวโน้มรองแนวโน้มย่อยเนี่ยยกตัวอย่างเช่น time frame อะไรผมเอาคร่าวๆมาให้ก็คือ time frame หลักนี่คือ month time frame week time frame day นะครับ แนวโน้มรอง เอช สี่ เอช หนึ่ง เอ็ม สามสิบ แนวโน้มย่อย เอ็ม สิบห้า เอ็ม ห้า เอ็ม หนึ่ง ครับ ซึ่งแนวโน้มย่อยอันนี้เอาไว้หา จุดเข้า ส่วนแนวโน้มรองเอาไว้วิเคราะห์โครงสร้าง แนวโน้มหลักเอาไว้ดูภาพรวม ครับ เอาไว้ดูภาพรวมวิเคราะห์โครงสร้างแล้วก็หาจุดเข้า ครับ ทีนี้เป็นยังไงไปดู อ่ะ วิเคราะห์แนวโน้มหลักก่อนก็คือแนวอ่าแนวโน้ม time frame ใหญ่ถูกต้องไหมครับ อันนี้คือ time frame day ในคู่ Australian Canada หรือ เอ ยู ดี ซี เอ ดี นั่นเอง แนวโน้มหลักเนี่ยก็คือเป็นขาลงมาแล้วครับตอนนี้ อ่าเรารู้แล้วนะครับ เป็นขาลงมา ตีเส้นไว้ก่อนเลย downtrend ตีจากหัวของกราฟถูกต้องไหมครับ อ่าแต่ตรงนี้เกิดการเบรก อ่าแล้วทีนี้ไปดูกันในเรื่องของแนวโน้มรองนะครับ แนวโน้มหลักตีไว้ก่อน แนวโน้มรองนะครับ แนวโน้มรอง เป็น sideway ออกข้างสังเกตได้จากการเบรกโครงสร้าง การเบรกโครงสร้าง อันนี้คือแนวโน้มหลักลงมา แนวโน้มรองเป็น sideway ออกข้าง นะครับ แบบนี้ จะเรียกว่า support resistance แนวต้านเรียกว่า resistance แนวรับเรียกว่า support ครับ บางคนเขาจะเรียก support resistance ควบคู่ไปเลย อืม ซึ่งแนวต้านเนี่ยอยู่บริเวณตรงนี้ ถูกไหมครับ อ่า อันนี้คือแนวโน้มรองเป็นลักษณะกราฟยังไงครับ ไซด์เวย์ออกข้าง ตีไว้ก่อน ไปดูแนวโน้มย่อยครับ แนวโน้มย่อย ซึ่งอันนี้คือแนวโน้มรองเป็น sideway ถูกต้องไหมครับ แนวโน้มย่อยมีการกดลงมา แบบนี้ กดลงมา ซึ่ง บริเวณตรงนี้แนวโน้มย่อยเป็นอะไรครับ เป็น downtrend เป็น downtrend นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าแนวโน้มรองเนี่ยเป็น sideway ออกข้าง เฉยๆ แต่แนวโน้มย่อยเนี่ยก็คือมีการ หลุดในเรื่องของ แนวโน้มรองแล้วเรียบร้อยถูกต้องไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพรวมกัน นะครับแต่แต่แนวโน้มย่อยเนี่ยเป็น downtrend นะ ปึ๊บ อ่ะทีนี้ ภาพรวมทั้งหมดก็คือแนวโน้มหลักเป็น downtrend ที่เราตีลงมาตรงนี้ แนวโน้มรองเป็น sideway ออกข้างถูกต้องไหมครับ แนวโน้มย่อยตรงนี้เป็น downtrend ลงมาที่เราดูภาพเมื่อกี้ นั่นหมายความว่ากราฟอยู่ในช่วง movement ที่เป็นขาลงของ sideway ของ time frame แนวโน้มรองนั่นเองถูกต้องไหมครับ ก็คือลงต่อนั่นแหละ ลงต่ออาจจะลงมาหาแถวแถวแนวรับของแนวโน้มรองก็ได้ บริเวณ support resistance บริเวณนี้ครับ ซึ่งแนวโน้มย่อยเอาไว้หาจุดเข้า อ่า เพราะอะไร เพราะว่าแนวโน้มหลักเรารู้แล้ว movement แนวโน้มรองเรารู้แล้วว่าโครงสร้างเป็นยังไง เป็น sideway ข้าง แนวโน้มย่อย ถ้าเราจะเข้าเราอาจจะเข้าบริเวณแถวๆนี้ก็ได้นะครับ กด sell ลงมาก็คือตามแนวโน้มรองและแนวโน้มหลักนั่นเองที่เป็นทิศทางนั้นนะครับ อ่า อันนี้คือการวิเคราะห์ Multi Time Frame นั่นเองครับ แบบพื้นฐานนะ แนะนำว่าให้ไปลองตีกราฟในเว็บไซต์ TradingView ดูนะครับ เว็บไซต์ TradingView เป็นเว็บไซต์ที่วิเคราะห์หรือดูข้อมูลเกี่ยวกับกราฟทั่วโลกเลยนะครับ สามารถที่จะใช้วางแผนในนั้นได้ แล้วก็ไปเทรดในแอปพลิเคชัน เอ็ม ที ไฟว์ ได้หรือ MetaTrader ไฟว์ นั่นเองนะครับ